สวัสดีครับพบกับสรุปข่าววอลเลย์บอลเราเริ่มต้นกันที่วิภาวีโด่งดังนะครับหลังจากที่สื่อเกาหลีใต้ยกย่องฟอร์มการเล่นในค่ำคืนที่ผ่านมาที่พาทีมฮุนไดแคปิตอลเอาชนะได้อย่างยอดเยี่ยม สามต่อหนึ่ง เซตนะครับแล้วเป็นการโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมของน้องมดวิภาวีนะครับ แต่หลังจบเกมนะครับก็ได้มีคลิปที่เรียกได้ว่าโด่งดังขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าเพื่อนร่วมทีมนะครับของน้องมดวิภาวีสีทองนะครับโดยเฉพาะเบอร์สามนะครับคือสนิทสนมกันมากนะครับคือวิ่งหยอกล้อกันทั่วสนามเลยนะฮะแล้วก็โมเมนต์นี้มันน่าประทับใจจริงๆนะครับมันทำให้การดูวอลเลย์บอลนั้นมีความสุขนะครับคือไม่ได้แค่สนิทกับเพื่อนร่วมทีมนะครับสนิทกับโค้ชด้วยนะฮะซึ่งก็แกล้งโค้ชก็มีนะฮะแล้วก็โอ้โหคือโมเมนต์ที่ดีมากนะครับน้องมดวิภาวีเนี่ยวิ่งไล่ทางด้านของดาอินนะครับเล่นวิ่งไล่จับกันกองเชียร์ก็ขำกันในสนามเลยนะฮะกลายเป็นน้องมดนั้นนะครับตอนนี้กำลังเป็นที่รักของแฟนๆนะครับฮุนไดมอเตอร์นะครับเมื่อคืนนี้ก็โชว์ฟอร์มดีนะครับสื่อเกาหลีเนี่ยยกย่องเลยนะครับก็โค้ชไม่ได้ซื้อมาเล่นๆนะครับแล้วก็ซื้อมาเป็นตัวจริงนะครับพาทีมคว้าชัยชนะได้เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับซึ่งก็สุดยอดจริงๆนะครับมีลูกเสิร์ฟเนี่ยทำแต้มแปดแต้มติดนะครับซึ่งก็ตอนแรกเนี่ยนึกว่าจะไปเล่นในตำแหน่งตัวตบนะครับแต่เมื่อเกมเมื่อคืนนะครับลงเล่นในตำแหน่งลิโบโลเฉยเลยนะครับเหนียวนะฮะเขาถูกยกย่องเลยนะครับว่าเล่นดีนะครับสำหรับน้องมดวิภาวีสีทองนะครับตอนนี้ก็กำลังโด่งดังคลั่งกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนร่วมทีมให้การยอมรับนะครับ แล้วแบบนี้นะครับสาวมองโกเลียเนี่ยจะโกรธหรือเปล่าล่ะครับหลังจากน้องมดวิภาวีนะครับอาจจะสร้างตำนานรักบทใหม่กับดาวตบที่มีชื่อว่าดาอินนะครับที่วิ่งไล่จับกันหลังจบเกมนะครับแอดมินก็มีคลิปให้ดูนะครับฟ้องเลยนะครับโอ้โหทึ่งกันเลยทีเดียวเนี่ยฮะหลังจบเกมนะครับ ดูครับ วิ่งหยอกกันเฉยเลยฮะเหมือนคู่รักอะยังไงอย่างนั้นนะฮะ ดูครับโอ้โห เดี๋ยวมีภาพชัดๆให้ดูอีกครับ
엄마가였거든요. 무 려 이 십육 득 점을
ท่านผู้ชมดูช็อตนี้นะครับ นี่ครับ วิ่งเข้ามาแล้วก็หันมาแลบลิ้นครับโอ้โห
네, 오 늘 경기 정말 모마는 몸마가 였거 든요.
เหมือนคู่รักกันเลยทีเดียว
무 려 이십 육 득점을
นะฮะ ดูครับน้องมดของเรา
네, 오늘 경기 정 말 모 마는 몸마가 였거 든요.
โมไม่น่ารักครับท่านผู้ชมเพื่อนยอมรับสนิทกันเร็วมากนะฮะ
무 려 이십육 득점을
ดูอีกครั้งครับ
네, 오늘 경기 정말 모마는 몸마가 였
โอ้โห ยังไม่จบนะครับเนี่ยครับลงไปนอน ฟัดเหวี่ยงนะครับดูครับสนิทกันเร็วจริงๆนะครับเหมือนน้องมดก็เหมือนไม่กอดเลยนะครับดูครับน่ารักจริงๆนะฮะ หลังจากที่สหพันธ์วอลเลย์บอลเกาหลีใต้หรือว่าโคโวได้จัดรับนักกีฬาโควต้าเอเชียสำหรับลุยลีกเกาหลีในซีซั่นนี้ ซึ่งน้องชมพู่พรพันธ์เกิดปากนะครับมือเซตวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยได้ถูกเลือกให้เข้าร่วมทีม ไอ บี เค Altos นะครับซึ่งล่าสุดนะครับ โค้ชคิมโฮซุนนะครับซึ่งเป็นโค้ชของ ไอ บี เค Altos และเป็นอดีตเซตเตอร์วอลเลย์บอล ทีมชาติเกาหลีใต้ทีมชายนะครับเปิดเผยว่าถ้าหากคิมฮาคยอนนะครับ ที่ตอนนี้รับบทเป็นเซตเตอร์ที่จะได้เลือกลงสนามก่อนน้องชมพู่นะครับในนัดแรกของซีซั่นโดยเฉพาะกับทีมเรดสปาร์คในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ถ้าหากเธอเล่นไม่ออกนะครับโค้ชบอกว่าก็จะส่งพรพันธ์ลงมาเล่นในทันที ซึ่งตอนนี้นะเป็นการแย่งตำแหน่งกันนะครับ ผมไม่ใช่ผู้นำเกมแต่เซตเตอร์คือผู้นำในเกมรุกดังนั้นผมจะปล่อยให้เขาได้ทำในสิ่งที่เขาอยากทำคนเป็นโค้ชไม่ควรห้ามเซตเตอร์ไม่ให้เขาเล่นในแบบที่เขาถนัด มันเป็นเรื่องที่มีความมั่นใจแต่อย่า ประเมินวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้ต่ำไปไม่เช่นนั้นคุณจะทำได้เพียงแค่นั่งดูมันเปิดเผยนะครับว่าใครฟอร์มตกพร้อมนั่งเป็นตัวสำรองนะครับไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับสำหรับลีกเกาหลีใต้ซึ่งตอนนี้นะครับชื่อชั้นนะครับพรพันธ์นั้นดีกว่าอยู่แล้วนะครับดีกว่าคิมฮาคยอนนะครับ มือเซตทีมชาติเกาหลีใต้นะครับเพราะว่าพรพันธ์นั้นเป็นระดับโลกนะครับถ้าหากอตอนนี้เนี่ยคิมฮาคยอนทำผลงานไม่ดีก็น่าจะหลุดไปยาวๆนะครับหรือถ้าหากพรพันธ์นะครับเข้าไปแล้วสร้างปรากฏการณ์นะครับรับรองว่าโอ้โหงานนี้มีมันแน่นอนนะครับแต่ยังไงแล้วนะครับก็ต้องสลับกันลงเล่นอยู่แล้วนะครับสำหรับ ศึกวอลเลย์บอลโคลีกเกาหลีใต้นะครับ ห้าทีมแข่งวอลเลย์บอลเวียดนามต้องดวลศึกสโมสรโลกสื่อเวียดนามนะครับตีข่าวระบุว่าห้าคู่ต่อสู้สุดแกร่งของวอลเลย์บอลเวียดนามในศึกสโมสรโลกสื่อเวียดนามได้เปิดเผยห้าทีมสุดแกร่งที่วอลเลย์บอลทีมชาติเวียดนามจะต้อง เจอกันในศึกชิงแชมป์สโมสรโลก โดยความเคลื่อนไหววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามกับภารกิจการแข่งขัน วอลเลย์บอลสโมสรโลกชิงแชมป์โลกเป็นสนามสุดท้ายนะครับหรือว่า เอฟ ไอ วี วี Volleyball Women Club World Championship สองพันยี่สิบสาม ที่เมืองฉางซาประเทศจีนระหว่างวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับโดยล่าสุด สื่อของประเทศเวียดนามครับระบุห้า ห้าสโมสรคู่ต่อสู้อันแข็งแกร่งของลีกวอลเลย์บอลเวียดนามภายใต้ชื่อ สปอร์ตเซตเตอร์ หนึ่ง ฮานอย จะต้องดวลกันในรายการนี้ เริ่มด้วยทีมทางด้านของวากิแบงค์อิสตันบูลนะครับจากลีกตุรกีที่เป็นหนึ่งในสโมสรวอลเลย์บอลชั้นนำของลีกตุรกีและทั่วโลก คลาสของวากิแบงค์นั้นไม่ต้องสงสัยนะครับเพราะว่าพวกเขานั้นเป็นแชมป์ยุโรปในรายการ ซี อี วี Champions League รวมถึงดีกรีแชมป์สโมสรโลกถึงสี่สมัยต่อด้วยอีกหนึ่งทีมจากตุรกีนั่นก็คือทีม เอ็กซ่าซาบีซีดานาวิสอิสตันบูลเป็นทีมรองแชมป์ยุโรปนะครับรวมกับสองสโมสรจากบราซิลนะครับได้แก่เดนติลบรายาคลับอูเบอร์ลันเดียและเกดามินัสเบโรโอริซอนซีโดยทั้งสองทีมไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันนะครับเพราะเคยผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของรายการสโมสรชิงแชมป์อเมริกาใต้มาแล้ว สุดท้ายก็คือทีมเทียนจินปอไหสโมสรเจ้าภาพจีนนะครับซึ่งเป็นทีมยอดเยี่ยมระดับประเทศ ก็เคยฝากผลงานการคว้าแชมป์ลีกวอลเลย์บอลจีนมาแล้วถึงสิบห้าสมัยนะครับท่านผู้ชมรวมไปถึงในช่วงสี่ปีที่ผ่านมาอีกด้วยถือเป็นงานหนักของสปอร์ตเซ็นเตอร์หนึ่งฮานอยที่ต้องปะทะกับสตาร์วอลเลย์บอลชั้นนำของโลกสำหรับการแข่งขัน เอฟ ไอ วี บี วอลเลย์บอลสโมสรชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม จะมีสโมสรที่ดีที่สุดในโลกหกทีมร่วมกันชิงชัยในโลกการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มละสามทีมโดยอันดับที่หนึ่งถึงสองของแต่ละกลุ่มจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศทีมอันดับที่หนึ่งของกลุ่ม A จะลงเล่นในรอบชิงชนะเลิศกับทีมอันดับที่สองของกลุ่ม B ส่วนทีมอันดับที่หนึ่งของกลุ่ม B จะลงเล่นพบกับอันดับที่สองของกลุ่ม A ส่วนผู้ชนะในรอบรองชนะเลิศจะผ่านเข้าไปสู่ในรอบชิงชนะเลิศนะครับส่วนทีมแพ้ในรอบรองจะไปเล่น ชิงอันดับที่สามของการแข่งขันต่อไปนะครับ เราปิดท้ายกันที่น้อง บุ๋มบิ๋ม นะครับชัชวรโมกศรีถึงญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นนะฮะ ส่วนน้องเพียวก็ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็น้องไก่วิมลรัตน์น้องแนนทัดดาวนึกแจ้งน้องเตยหัตถยาบำรุงสุขน้องบีมพิมพิชยานะครับล่าสุดน้องบุ๋มบิ๋มก็ถึงแล้วนะครับบทสรุปนะครับไปเล่นที่ลีกญี่ปุ่นนี่โอ้โหมีกันถึงเจ็ดคนนะครับท่านผู้ชม โดยน้องเพียวนะครับอัชรพรคงยศไปเล่นกับทีมเต็งนะฮะนั่นก็คือ เอ็น อี ซี Red Rocket น้องไก่วิมลรัตน์นะครับไปเล่นกับทีมดังโทเรนะครับน้องแนนทัดดาวนึกแจ้งเปลี่ยนสโมสรนะครับจากตอนนั้นของเจทีมรัตมาสู่สโมสร ฮิตชิ ริโวเล่นะครับและน้องเตยหัตถยามมสุขนะครับอยู่สโมสรเดิมโตโยต้าบอดี้ออโต้ควีนซีนะครับน้องบีมพิชากกลำก็อยู่ที่เดิมนะครับโคโรเบะอควเฟรี่นะครับ และน้องยุ้ยชิตพรนะครับ ไปสู่สโมสรสปริงนะครับน้องบุ๋มบิ๋มชัชยอนมุกศรีนะครับอยู่กับทีมฮิมิจิวิตโตรีนานะครับใน ลีกดิวิชั่นสองนะครับนี่คือสาวไทยนะครับทั้งหมดเจ็ดคนส่วนเกาหลีใต้นะฮะก็มีสามคนน้องโมเมทัศสุดสดอยู่กับสโมสรไฮพาร์ท น้องมดวิภาวีอยู่กับสโมสรฮุนได น้องชมพู่พรพันธ์เกิดปาดอยู่กับสโมสร ไอ บี เค อัลโทสนะครับส่วนลีกเวียดนามมี น้องใบเตยณัฐิมากุบแก้วนะครับ อยู่กับไทยบินนะครับ ส่วนกัปตันแป้นปิยนุชแป้นน้อยนะฮะ ต้องรอนะครับว่าจะเปิดตัวสโมสรยุโรปกับทีมใดโดยคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นที่เยอรมันนะครับ นี่คือสรุปข่าววอลเลย์บอลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่สิบหก ตุลาคมนะฮะ